ช่องป้าบัวบ้านสวนสวนปลูกสวัสดีค่ะ ป้าพามาชม ว่านกวักพุทธเจ้าหลวง ว่านมงคลชั้นสูงค่ะเนี่ยค่ะ อ้าวมาดูใบก่อนป้าเคยทำคลิปไปแล้วเนาะแต่ป้าก็ไม่ได้เก่ง รู้มากนะคะเรื่อง ว่านมงคลค่ะก็รู้ตามเพื่อนๆเนาะเราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยค่ะ ใบของเขาก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ ใบของเขา นี่ใบของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ใบเป็นแบบนี้ แล้วเขาเป็นหัวคือหัวหอมค่ะนี่ค่ะหัวของเขา หัวของเขาเหมือนหัวหอมค่ะอันนี้หน่อของเขาเนี่ยค่ะออกมาให้แล้วสองหน่อค่ะนี่อีกหน่อนึงเนี่ยเมื่อป้าได้มาทีแรกก็เท่านี้แหละค่ะต้นเล็กๆแบบนี้เนี่ยค่ะแต่เขามีดอกให้ชื่นชมแล้วค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คือ อ่าดอกขึ้นมาใหม่เนาะมันกำลังเป็นปีเหมือนปีกล้วยเหมือนดอกกล้วยนะคะเดี๋ยวเขายังไม่บานค่ะยังไม่บาน นี่ป้าก็ รีบทำคลิปมาให้ได้ชื่นชมกันก่อนค่ะเนี่ยค่ะ ผู้รู้เขาบอกว่า เป็น ว่านมงคลว่านชั้นสูงหายากเป็นว่านปลูกไว้แล้วเป็นสิริมงคลให้ตั้งไว้ที่สูงค่ะป้าบัวก็นี่ ตั้งประมาณนี้ค่ะพ้นจากดิน เนี่ยค่ะ ชอบร่มลำไรค่ะอันนี้อยู่ใต้สแลม เนี่ยค่ะ ใบของเขาก็สวยค่ะใบสีเขียวสวยมีด่าง นิดๆค่ะด่างน้อยๆด่างนิดๆค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะก้านแบบนี้ ก้านแบบนี้ค่ะใบชูมาแบบนี้ ใบไม่เยอะเกินไปไม่รกเกินไป ก็ดูสวยงามดีค่ะดูสวยงามนะคะ สวย เดี๋ยวให้เขาเป็นให้เขาบานก่อนป้าก็จะทำคลิปให้ดูอีก ป้าเคยเห็นบ้านเพื่อนดอกเขาสีขาวบานนานเหมือนกันเนี่ยค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะแค่ว่า ก้านใบของเขา เนี่ยค่ะกับ ดอกของเขาชูออกมาแบบนี้ก็สวยงามแล้วค่ะนี่กระถางก็เป็นกระถางมังกรค่ะเนี่ยกระถางมังกร ใส่ดินเยอะแล้วหัวเหมือนหัวหอม หัวเหมือนหัวหอมค่ะเนี่ยค่ะ นี่ ออกหน่อมาให้แล้วสองหน่อค่ะสองหน่อ นี่สองหน่อเป็นว่านหายาก เนี่ยค่ะเราก็ต้องดูแลให้ดีเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม ที่ป้าปลูกไว้ก็มีแต่ว่านมงคลทั้งนั้นค่ะว่านมงคล เนี่ยค่ะ ปลูกไว้เป็นสิริมงคลค่ะ แล้วแต่ความชอบนะบางคนก็ชอบไม้ดอก ป้าบัวก็ชอบเหมือนกันไม้ดอก แต่ไม้ดอกเนี่ยต้องปลูกกลางแจ้งค่ะ ไม้ดอกต้องปลูกกลางแจ้ง ไม้ใบแบบนี้โชว์ใบแบบนี้คือปลูกไว้ร่มลำไรค่ะ <coughs> ป้าก็ทำคลิปสั้นๆนะคะพามาชมเนี่ยค่ะ ดอกพุทธเจ้าหลวงค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้พาหลานไป งานวันเด็กระดับตำบลอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ